คู่นี้124 ปอนด์ครับมวยมุมแดงยอดบัวเงิน ส.เสือเพชร ส่วนน้ำเงินมังกรขาว ศิษย์แก้วประพล ดูประวัติคร่าวๆของนักมวยทั้งคู่ครับมาที่มุมแดงก่อนครับยอดบัวเงิน ส.เสือเพชร ชื่อจริงอัตชัยอรณโชติอายุ 20 ปีเป็นลูกหลานพี่น้องชาวตำบลสระนกแก้วอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดร้อยเอ็ด ชกมาทั้งหมดประมาณ70 ครั้งแล้วครับ3 ครั้งสุดท้ายนี่ครับประวัติของยอดบัวเงิน ส.เสือเพชรชื่อเดิมคือบัวขาวสิทธิ์จ่ากุ้งครับ ก็มี ชนะสมรักน้อยยิ่งเจริญฟาร์มที่อตก.แห่งนี้ครับแล้วก็มาชนะนอกยก3ใจสิงห์เชเชียงใหม่ไข่กระทะที่ราชดำเนินล่าสุดชนะคู่ชกวันนี้ครับมังกรขาว ศิษย์แก้วประพลที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม ในขณะที่นักมวยมุมน้ำเงินครับมังกรขาวนี่ครับขึ้นหน้าจออยู่ครับอายุ 15 ปีชื่อจริง วัฒนีวิกลครับอยู่ตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี หัวหน้าคณะคือคุณไก่ศิษย์แก้วประพลครับ 69 ครั้ง 3 ครั้งสุดท้ายชนะคะแนนเดชจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยอตก.3 มาชนะชัยมงคล ส.เสือเพชรที่อตก.3 ล่าสุดไปพลาดแพ้คะแนนคู่ชกวันนี้คือยอดบัวเงิน ส.เสือเพชรที่เวทีมวยราชดำเนินมาครับ
ครับขอบคุณน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพอนะครับแซ่บจิ๊ดจ๊าดโดนใจครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ไลมอนครับปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้านจะหมดไปต้องใช้ของแท้จากแม่มะนาวครับ0817247097ยาหมองเขียวสมุนไพรตราโพนดาวบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายและก็ยากระใสเส้นตราโคเทียมเวียนครับ ขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดนะครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตยางมอเตอร์ไซค์ดีสโตนมั่นใจไปได้ไกลกว่าเดิมปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพร้านโอเค20 ช็อปนะครับทุกอย่าง20 บาทนะครับหรือว่าโอเค20 ช็อปนะครับเปิดรับแฟรนไชส์ทั่วประเทศติดต่อคุณเบนซ์0991514556 ยาบำรุงร่างกายแก๊กคูแก๊กคูสู้ไม่ถอยยาสตรีแพนเค้กผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปน้ำมันเหลืองสมุนไพรเซ็งซิมอิ๋วยาหมองน้ำเซ็งซิมอิ๋วกลิ่นยูคาลิปตัสนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพผลิตโดยสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินเรียนห้องแอร์3ภาษาอังกฤษจีนไทยสอนโดยครูต่างประเทศรับเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป.6
ดูรูปร่างเทียบสัดส่วนแล้วภาษามวยต้องบอกได้เลยว่าปาดหัวตัวเท่าครับคู่นี้ ฝากรายการมวยที่จะต้องมาเชียร์มาให้กำลังใจกันหน่อยครับกับนัดส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับพศใหม่ครับส่งท้ายปีเก่ากับเกียรติเพชรบุกแขกพีเค อังคารที่ 29 ธันวาคมนี้ที่ลุมพินีครับ เพชรรุ่งสิทธิ์ซ้อนน้องต่อยกับสิงห์ทองน้อยเกียรติกิติพันธ์ยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์กับกฤษทองคำเล็กโรงเรียนกีฬาโคราชแทนชัยสันติอุบลกับสถานอีสานเกียรติชูไทยเชนปอเปกโก้กับปานเพชรเล็กเกียรติเจริญชัยกล้าผจญลูกบอลใหญ่กับเพชรเอกโรงเรียนกีฬาโคราชส่วนต้อนรับพศใหม่กับทนายต่อยสมบูรณ์นิรุตเมธีกับศึกอิมเมนแอร์ครับรุ่งเกียรติเกียรติประพัฒน์กับนรงน้อยลูกมะขามหวานยอดวิทยาสอสิริลักษ์กับแบรนด์ไทยกีฬาสปอร์ตประกาศเพชรเล็กอิมเมนแอร์กับโล่เงินเล็กที่99นี่คือ พศใหม่ของอีเวนแอน1 มกราคมพศ 2559 ครับ
คมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่นะครับก็มอบรางวัลศิลปะแม่ไม้มวยไทย แล้วก็บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดมอบเงินรางวัลผู้ชนะในคู่เอกนะครับ 5,000 บาทสจ.ไพฑูรย์จันแจ่มนะครับมอบทุกคู่ที่น็อกนะครับ 3,000 บาทนะครับเมื่อสักครู่นี้เจ้าตีเล็กจองไว้แล้วร้านสารแหน่ครับมอบรางวัลคู่ดูเดือดคนละ 2,000 บาทและก็ตามสมทบอีกก้อนโตจากยาบำรุงร่างกายเกล็กคูเกล็กคูสู้ไม่ถอยอีกคนละ 5,000 บาท และวันนี้นี่ก็ต้องขอต้อนรับผู้บริหารจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกครับ คุณบรรยงอินทนาครับบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์คมชัดลึกก็ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับสกู๊ปข่าวดีๆนะครับเกี่ยวกับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่กันได้เลย แล้วก็ต้อนรับคุณสมสกุลเผ่าจินดามุกผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่องนาว26รวมไปถึงโปรโมเตอร์ชุ้น เกียรติเพชรครับโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยม3ปีซ้อนของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ ประธานที่ปรึกษาของบริษัท PSA Intersport จำกัด ก็เรียกว่าคาใจขนาดไหนก็ต้องคิดดูแล้วกันครับนอนไม่ค่อยหลับครับถึงหลับนี่ก็หลับตื่นๆครับรอวันนี้ครับ
ไม่ได้เดี๋ยวแค้นข้ามปีแต่ถ้าวันนี้มังกรขาวแพ้อีกนี่แค้นหนักเลยนะ ข้ามปีเลยทีนี้
<laughs>
เอาแล้วครับ ยอดบัวเงินหรือบัวขาวศิษย์จากกุ้งคนเดียวกันแหละครับ ใจเย็นทั้งคู่อยู่มวยคนละทางครับมวยซ้ายกับมวยขวา ดูว่าวันนี้ใครจะ นำโชคนำชัยส่งท้ายปีเก่า หรือใครจะแค้นข้ามปี ยกแรกก็อาจจะไม่กล้าผลีผลามครับ
ก็ยังหนักยังแรงอยู่ครับหลุดหลวมเข้าไปมีโอกาสหงายท้องครับ เพราะฉะนั้นนี่ อาวุธทุกลูกที่ออกนี่ต้องบอกว่าหนักนะครับเนี่ยกระแทกหมัดซ้ายไปก่อนครับ มังกรขาวแต่ตัวนี้ดำเนียมเลยนะครับ จะตีไม่ตี ไม่มีจังหวะครับยัดไส้มาทีนึงแล้วก็ป้องกันครับกรรมการโรจนวัฒน์สมศรีครับแยกออกมาหาจังหวะทำกันใหม่
เคยสู้กันมาแล้วเคยชกกันมาแล้วฉะนั้นรู้ทางหนีทีไล่กันดีครับ ว่าคู่ต่อสู้นั้นจังหวะไหนแนวไหนเพียงแต่ว่าเครื่องยังไม่ร้อนครับ กำลังอุ่นเครื่องอยู่ไปก่อนแล้วยอดบัวเงินแข้งขวาเตะสูงเลย มังกรขาวจะเอาคืนครับสายเปรี้ยงเข้ามาคืนเหมือนกันครับติดบัง
โอ้รูปร่างนี้ดีเหลือเกินนะครับ ในเวท124 ปอนด์เจอกับใครก็ไม่เสียเปรียบแล้วครับแม่ หมดยกครับกระแทกศอกซ้ายฝากไว้ก่อนเพื่อนพักกันก่อนสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาครับ
3 อาทิตย์ที่ผมไม่อยู่ ผมอยากมั่นใจว่าแม่จะดูแลตัวเองได้ สามารถไปไหนมาไหนได้เอง ใช้ชีวิตได้เต็มที่ และทำทุกอย่างได้เหมือนมีผมอยู่ข้างๆ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ความห่วงใยจะอยู่ใกล้คนที่คุณรักเสมอ ด้วยนวัตกรรมเพื่อผู้สูงอายุ SCG Drawing the Future.
Hilux Revo หนึบ แกร่ง ดุยิ่งขึ้น ซื้อวันนี้ฟรีชุดแต่ง TRD หรือเลือกรับ 3 ข้อเสนอพิเศษ วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
ผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพด้วยยาสมุนไพรจีนโบราณสำหรับคุณผู้ชมทุกคนที่ได้รับการการันตีแล้วว่าดีจริง เกรกคูยาสมุนไพรจีนแผนโบราณ
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เอาศอกหนักหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาครับ นี่แหละครับ ทีมผู้บริหารของคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่นะครับ เราก็มีทางด้านของโปรโมเตอร์สมจิตเพชรแก้วนะครับ มานั่งให้กำลังใจอยู่ด้วย วันนี้ก็บรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์คมชัดลึกครับคุณบรรยงอินทนาแล้วก็ผอ.ช่องนาว26ครับ มาให้กำลังใจอยู่ด้วยครับนั่นก็คือคุณสมสกุลเผ่าจินดามุก ยังตรึมเหมือนเดิมนะครับสำหรับแฟนคลับแฟนพันธ์แท้ของคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ครับ
ครับเป็นศูนย์รวมของพี่น้องแฟนมวยขาจรขาภูทรขานครบาลเลยทีเดียวทุกค่ำคืนวันอาทิตย์ ที่นี่ครับอตก.3 นนทบุรีการจราจรเดินทางไปมาสะดวก และพี่น้องทางบ้านเปิดนาว26ครับยอดเยี่ยมทุกนัดทุกไฟกับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ยังไม่มีคำว่าผิดหวังครับ และนี่ก็เป็นอีกนัดหนึ่งที่พี่น้องให้กำลังใจและชมช่องนาว26กันเยอะมากเพราะว่าเป็นนัดส่งท้ายพ.ศ. 2558 ครับ ต้องถูกบันทึกและคอร์ดเอาไว้เป็นตำนานแล้วครับค่ำคืนวันนี้ของนาว26ครับ ส่งท้ายปีเก่ากันว่ากันอย่างนั้นครับ คู่แรกก็ดุเหลือเกินครับเช็คบิลกันแบบโอ้โหเด็ดขาดครับในยกที่สอง คู่นี้จะดุขนาดไหนครับยกที่สองมุมแดงนั้นยอดบัวเงินน้ำเงินมังกรขาว
ยังไม่ค่อยเร่งนะครับ กะว่าจะให้มันรอดยกสองไม่เหมือนคู่ที่แล้วครับ มังกรขาวนะครับแต่ตัวดำเมียบครับขยับเข้าหา เกร็งแข้งซ้ายครับซ้ายกับขวาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ซ้ายน้ำเงินนะ มังกรขาวเป็นมวยที่มีจังหวะวางแข้งได้ แม่นยำแล้วก็ส่งพลังเลยครับ เป็นมวยที่มีสรีระร่างกายกำลังจะโตวันโตคืนครับมังกรขาวโตไวมากครับ นี่อายุเพิ่งย่าง 15-16 แต่ว่าน้ำหนักมาถึง 124 แล้วครับคุณป๋องนึกภาพเอา
ก็กระดูกมวยประสบการณ์มวยอยู่ที่มุมแดงครับโอ้โหกำปั้นซ้ายครับนี่แหละครับน้องแค่อายุนะครับแต่กำปั้นนี่ไม่มีน้องนะครับไม่มีพี่ด้วยครับโอ้โหนี่ทิ่มไปเต็มกระโดงคางแล้วก็วางแข้งซ้ายหลุดครับเจอฮุกซ้ายของ
โอ้
เจ้ายอดบัวเงิน
เอาวะ
แทงซ้ายครับขวางแทงซ้าย
โอ้จะตีเข่าสูง ถึงใบหน้าเลยครับ แล้วจังหวะขวางค้ำเนี่ยเสียหลักเลยมังกรขาว โอ้ต่อยซ้ายได้น่ากลัวแต่ว่ามาเจอเหลี่ยมในของยอดบัวเงิน จังหวะคู่นี้ชกกันมาเมื่อ 6 ธันวาคม มันคาใจเอาใหม่ ตีไปก่อนครับยอดบัวเงิน
โอ้
ล็อกเอาออกมาออกข้างออกข้างเสียบเข่าซ้ายโอ้โหเน้น หนักเหลือเกินตีน่ากลัวครับ จิกเข้าไปบริเวณหน้าท้องครับ
โอ้จังหวะขวางแทงแล้วตีนี่ดูครับยอดบัวเงินครับ แม่แทงถึงปากเลยครับ เป็นโจทย์ยากของเจ้ามังกรขาวแล้วสิครับ
มีดีคนละอย่างมังกรขาววงนอกนี่เตะซ้ายต่อยซ้ายดี เตะซ้ายต่อยซ้ายดีดูครับจังหวะวงนอก นี่มีโอกาสต้องทำครับแต่วงในนี่น่ากลัวดูครับ ยอดบัวเงินข้อก็แข็งจริงๆครับ
ข้อแข็งกำลังแขนดีครับ กรรมการโรจนวัฒน์ครับแยกออกมาก่อน สับมือชก
ใช้วิธีป้ายหน้าหรือไม่ก็ค้ำดันแทงน่ากลัวครับ เอาเข้าไปใหม่มังกรขาวโยกเข้าไปจังหวะเตะซ้ายสูง โอ้ในเอาอีกแล้วครับจับแล้วออกเหลี่ยมออกข้างจับแล้วหมุนออกข้าง สนุกแล้วครับอย่างนี้ยกต่อไปสนุกแน่นอนครับ
ท่อ PVC ท่อน้ำไทย ทนแดด ทนฝน ทนทุกสภาพแวดล้อม
ท่อ PVC ท่อน้ำไทยแข็งแรงทนน้ำได้สูง
ท่อ PVC ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
การเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการออกไปเห็นโลกจริงๆ ด้วยเครื่องยนต์ใหม่ 2.2 ลิตรแรงจริง พร้อมผ่านทุกอุปสรรคกับ 4 Wheel Drive ใหม่ Tata Xenon 150 NX Claw 4 Wheel Drive
แซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจ น้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้อง พร ยิ่งชิมยิ่งใช่ ยิ่งรักน้องพรค่ะ
ยาหม่องน้ำเชงเชงอิ๋วเป็นยาแผนโบราณใช้ดมบรรเทาการวิงเวียนศีรษะคัดจมูกใช้ทาบรรเทาการแมลงกัดต่อยใช้นวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยยาหม่องน้ำเชงเชงอิ๋วกลิ่นยูคาลิปตัสใช้ดมใช้ทาใช้นวดในขวดเดียวกันผลิตโดยบริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เอาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาลุ้นระทึกกันต่อนะครับคุณไก่สิทธิ์แก้วประพลครับ แล้วก็น้องๆจากร้านสารแหน่ครับขอบพระคุณเพิ่มเติมนะครับผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวชุดกีฬากีฬาโดยคุณกำจันสาวคำเขต ถ้าประตูเหล็กต้องไดมอนด์ดอสีสันสมายรีสอร์ทหรูริมทางท่ามกลางธรรมชาติจังหวัดอุทัยธานีวาตาชิกล้องวงจรปิดวาตาชิคมจัดชัดจริงรับประกัน3 ปีเต็มเครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิกอุปกรณ์มวยท็อปคิงทนายต่อยสมบูรณ์นิรุติเมธีสจสมคิดมากวงหรือว่าสจเล็กเมืองนนท์ครับสจไพฑูรย์จันแจ่มสนับสนุนคู่น็อกประจำสัปดาห์ครับทุกคู่ใครน็อกรับไปเลย 3,000 ร้านสารแหน่5แยกปากเกร็ดอาหารอร่อยบรรยากาศดีดนตรีไพเราะ
แล้วครับยกที่3ยอดบัวเงิน ส.เสือเพชรครับกางเกงสีแดงมวยจากโพนทอง101น้ำเงิน ลูกหลานพี่น้องชาวนนทบุรีครับนี่เข้าไปจับนายแล้วมียัดไส้กระทุ้งเข้าไป โอ้นี่เกมเปิดแล้วครับทั้งคู่ ดู สงครามเข่าอีกแล้วครับคู่นี้ โอ้กรรมการแยกก็ต้องแยกครับกรรมการออดลูกชายคนโต ต้องใช้เสียงให้ดังขึ้นมาอีกหน่อย มา
น้องไม่กลัวพี่ครับ บนเวทีไม่กลัวอยู่แล้วครับมังกรขาวแม่เจอเข่าขวามาก่อนเจอตีเข่าซ้ายคืนครับ สู้เข่าแล้วครับสู้เข่าสู้ในแล้วครับมังกรขาวครับ ทีมงานกระตุ้นมาต้องเอาหน่อยครับ
วันนี้คู่นี้ยกนี้ทางด้านมังกรขาว คึกเหลือเกินครับ ได้ยาดีมาแล้วครับเตะซ้ายแล้วโดนเกี่ยวล้มลงไปมังกรขาว วันนี้ยอดบัวเงิน ส.เสือเพชรเพื่อนร่วมค่ายของโชคนำชัย ส.เสือเพชรชนะไปแล้วครับที่ช่องเจ็ดสี วันนี้ยอดบัวเงินจะชนะตามรุ่นพี่คนหรือเปล่า
โอ้โหแข้งแรกแข้งครับมีเข่าแถมครับแม่กดแขนและแทงเข่าซ้ายครับมังกรขาว เอาละครับถ้าเกิดสู้แบบนี้สนุกละ
โอ้ยกสองที่ผ่านมาบัวขาวแกยังเฉยๆอยู่ในยกนี้เร่งแล้วครับ ซ้ายเป็นใบเบิกทางเสียบเข่า
ความหนุ่มความสดครับมังกรขาวขวางแล้วตีซ้ายขอคืนบ้างครับขอคืนบ้างครับโอ้โหเรียกว่าแก้ทางมาดีเหลือเกิน
โอ้หนังคนละม้วนเลยครับ มันยังไงนี่หนังคนละม้วนต่อยแล้วปูยอดบัวเงิน
คนละข่าวพลิกมาตีได้ไม่ได้แม่เด้งตีซ้ายตีซ้ายโต้ครับมังกรขาวแล้วแม่อัดด้วยขวาครับยอดบัวเงินครับ กรรมการโรจนวัฒน์แยกออกมาครับ
อยากจะเช็คบิลเช็คชิปบัญชีแคนครับมังกรขาว เอา ใครดีใครอยู่แล้วครับวัดกันที่ท่าทรหด วัดกันที่หัวใจและร่างกาย ตีเข้ามา โอ้โหยกนี้คุณบอกไม่มีอื่นใดเลยเข่าล้วนๆ
โอ้โหแล้วเป็นเข่าแบบตีเจ็บด้วยครับไม่ใช่เข่าถูขี้ใครครับ นี่แหละครับตีกันเจ็บๆเอาทีขวาครับยอดบัวเงินกระโจนเข้าหาจังหวะไม่ได้แข้งซ้ายตามด้วยหมัดครับแทงเข่าซ้ายโอ้โหสามดอกครับสามดอกจากสามอาวุธเอาแทงเข่าซ้ายครับ มังกรขาวเสียบซ้ายเข้าไปครับแทงนอกกับแทงใน
มังกรขาวนี่แกมีลูกหนักเหมือนกันนะคอยเน้นอาวุธเขาไว้ซ้ายโดยเฉพาะข้างซ้าย มาเดินขวาก่อนซ้ายโยกเข้าไปมังกรครับเปรี้ยงเข้ามานี่จังหวะบนล่างครับ ข้างล่างถึงก่อนต้นจำเบ้าลงไปมังกรขาว เข้ามาใหม่ ต่อยหมัดตัดล่างโอ้โห
โอ้ถือว่าจบได้สวยครับมังกรขาวครับต่อยหมัดตัดล่างครับแล้วก็แทงเข่าซ้ายตามครับพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในยกต่อไป
ท่อ PVC ท่อน้ำไทยทนทานราคาถูกประหยัดค่าใช้จ่าย ท่อ PVC ท่อน้ำไทยแข็งแรงสนน้ำได้สูง
ท่อ PVC ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
ไฮลักซ์รีโว หนึบแกร่ง ดุยิ่งขึ้น ซื้อวันนี้ฟรีชุดแต่ง TRD หรือเลือกรับ 3 ข้อเสนอพิเศษ วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
กว่าจะเป็นแชมป์ครับผมต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนเกษตรกรเหมือนกันครับต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนหาปุ๋ยดีๆมีคุณภาพมาดูแลพืชของเราครับผมรับประกันครับปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างของเขาดีจริงๆครับไม่ได้โม้ครับ
ยาหม่องเขียวสมุนไพรตราโพดาวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อข้อเข่าเส้นเอ็นติดต่อสั่งซื้อได้ที่ 02 882 7273 02 882 7273
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับเข้ามาลุ้นระทึกกันต่อครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่แม่นี่โกเดฟพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์ครับ เจ้าของค่ายมวยคุณภาพคุณธรรมจากทุ่งสงนะครับค่ายมวยพรัญชัยมานั่งคุยกับทางด้านของโปรโมเตอร์ชุ้น เกียรติเพชรอยู่แล้วก็คุณคำจันทร์ครับแม่คุยออกรถออกชาติวันนี้พรัญชัยนี่ชก2คนด้วยกันนะครับ แล้วก็มีทุนการศึกษา 200,000 บาททั้ง2คู่ด้วยน่าติดตามครับพี่น้องแฟนมวยที่อยู่ละแวกนี้นะครับยังพอมีเวลาเดินทางมานะพี่แกะ
ครับก็มั่นใจดูอย่างสนุกสนานแบบมีน้ำใจนักกีฬาและก็ย้ำทีมกรรมการผู้ตัดสินที่นี่ครับนำทีมโดยกรรมการพิจิตรพรหมคงหน้าเสือไม่มีคุณป๋องสีเสื้อไม่เกี่ยว
ครับ ไม่เกี่ยวสิ
แพ้คือแพ้ชนะคือชนะครับ เราย้ำครับว่าคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่วันที่2และวันที่3ครับที่วัดคลองเคียนตำบลท่าซุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีครับยิ่งใหญ่ทั้ง2วันครับ
ต้องไปดูเดี๋ยวคู่มวยมาบอกกล่าวเล่าแจ้งครับแต่ตอนนี้บนเวทีกันต่อครับ ตีเข่าแบบเจ็บๆครับไม่ใช่ตีแบบถูขี้ใคร อย่างนี้เจ็บแน่ครับแหลมๆยาวๆเอาถีบขวาไปก่อนครับมังกรโอ้โหเจอศอกขวาของยอดบัวเงินเสียบเข่าซ้ายครับมังกรขาวกดแขนแล้วแม่พยายามใช้ลูกขยันครับยอดบัวเงินลูกเก่าครับแทงซ้ายแล้วก็เกี่ยวไว้เจอซ้ายของมังกรขาว
กลายเป็นมวยคุณภาพแล้วครับคู่นี้ ถูกอกถูกใจถูกอกถูกใจพระเดชพระคุณพี่น้องแฟนมวย ทั้งในสนามและก็หน้าจอนาว26
ยิ่งจับยิ่งแรงจริงๆครับ
กรรมการเหนื่อยหน่อยกรรมการออดลูกชายเขาตะหูเตะซ้ายครับตักเข้าไป ตัดล่างครับยอดบัวเงินก็ไม่มียอม ชิงจับในตีเข้าไปครับมังกรขาว
โอ้โหต้องบอกว่ามันหยดติ๋งเลยครับกรรมการโรจนวัฒน์ครับแยกออกมา แข้งซ้ายครับโอ้โห ขายาวกว่าแขนสิ
ยกที่สี่นี่พยายามสปีด เจ้า ล้มอยู่ข้างบนแล้วมังกรขาว ยอดบัวเงินล้มอยู่ข้างล่างลุก ลุก ฉีบถีบเฉียดเข้าไปขวางครับ เสียบเขาได้ไหมมังกรขาวขวางแล้วจังหวะเสียบเข้าไป ดัน ใครจะตีได้ก่อน
โอ้ดูครับยกสองโดน ยอดบัวเงินขวางแล้วก็ตีดีครับ แก้ไม่ได้ครับทางด้านของมังกรขาวมายกนี้ครับ
เอานะคุณก็หมดผมก็หมดจะเฉือนกันก็ไอ้ตรงใครจะฮึดได้ดีกว่ากันนี่แหละครับหัวใจนะหัวใจใครจะใหญ่กว่าตับครับโอ้เอาละครับยอดบัวเงิน
ยอดบัวเงินต้องเดินแล้วครับ แม่ไปเสียหลักเสียเหลี่ยมดูครับมีเหลี่ยมมาช่วยเอาแทงขวามาสวยครับยอดบัวเงินขวาราคาไว้มังกรขาวยังแม่ยัดซ้าย กรรมการโรจนวัฒน์แยกออกมาอีกที
แยกสับมือชก เรามาสู่ช่วงปลายยกที่สี่ มังกรขาวพลิกเหลี่ยมไม่ไปจังหวะเตะก็ไม่โดนโอ้โหโดนสวนกลับ เฉียดไปนิดนึง เข้าไปประชิดติดวงในอีกครั้งหนึ่งรออยู่ข้างเชือกนี่แหละ
อย่าลืมนะครับว่าคมชัดลึกศึกมวยไทยของเรานี่เฮี้ยนทุกสัปดาห์ครับ สถานการณ์เป็นรองนี่พลิกกลับมาชนะได้เยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่อย่าวางใจอย่ามั่นใจ
เอาละความแน่นอนคือความไม่แน่นอนมวยไทยไก่เดือยโอ้โห อุ้มแล้วยังตีได้ครับ ยอดบัวเงินพยายามเร่งเกม ในขณะที่มังกรขาวนี่ผ่อนหน่อย ผ่อน ที่อยู่ในช่วงของยกที่ 4เอาหมดยกที่ 4ใครเป็นใครเห็นแล้วล่ะครับแต่ว่ายกที่ 5ยังรออยู่พักก่อนครับ
ภาษา 3G มือนี่เซลฟี่
อัพโหลดเจ้า
กดไลค์อย่าได้บางทำยังไง
นี่เลย AIS เก่าแลกใหม่ แค่เอาเครื่องเก่า 2G มาแลก 3G หรือแลกซื้อรุ่นอื่นก็คุ้ม เช็คสิทธิ์ฟรี ดอกจัน 999 สี่เหลี่ยมโทรออกถึง 31 ธันวาคมนี้ Hilux Revo หนึบ แกร่ง ดุยิ่งขึ้น ซื้อวันนี้ฟรีชุดแต่ง TRD หรือเลือกรับ 3 ข้อเสนอพิเศษ วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
นี่คือเรื่องจริงมันจะมอปุ๋ยตาลกปักห่างพิสูจน์ได้ของเขาจริงจริง
ยาหม่องน้ำเชงเชงอิ๋วเป็นยาแผนโบราณใช้ดมบรรเทาการวิงเวียนศีรษะคัดจมูกใช้ทาบรรเทาการแมลงกัดต่อยใช้นวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยยาหม่องน้ำเชงเชงอิ๋วกลิ่นยูคาลิปตัสใช้ดมใช้ทาใช้นวดในขวดเดียวกันผลิตโดยบริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาติดตามกันต่อนะครับขอบคุณนมตราคิวไลฟ์ครับปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างยาบำรุงร่างกายเกล็กคูน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตรานกพรยากระใสเส้นตราโคทีมเวียน ทางด้านของยาหม่องเขียวสมุนไพรตราโพดาวและก็ผลิตภัณฑ์ไลมอนครับปัญหาผมร่วงผมบางสีสันล้านใช้ไลมอน 0817247097 เอารายการมวยวันที่เสาร์วันเสาร์ที่2มกราคมกับวันอาทิตย์ที่3มกราคมเป็นยังไงครับพี่แก
ครับ โอ้จัดยิ่งใหญ่จริงๆครับวันที่2ก็มีมนัสศักดิ์กับแสนสถานในคู่เอกระดับ450ขึ้นไปครับ จัดให้ชมฟรีนะครับที่วัดคลองเคียนอุทัยธานีกลางปีน้อยพิทักษ์ป่าผาแดงกับ1ล้านเล็กจิกเมืองนนท์ชาติชาย10ปานนท์นี่ดุเดือดเจอวีรชนชอไทยเศษเด่นณรงค์กิจเจริญชัยกับขุนหารเล็กสจขุนหารสจเล็กเมืองนนท์ โอ้โหแล้วก็ฝากข่าวนิดนึงครับศิษย์เก่าโรงเรียนขุนหารวิทยาสรรค์อำเภอขุนหารจังหวัดศรีสะเกษรุ่น9ครับ พบปะสังสรรค์กันหน่อยวันที่2มกราคมที่บ้านหนองบัวบ้านของดาบเหลือล่ะครับ รุ่น9ครับรุ่นม.6 รุ่นจบป.6 เข้าม.1 รุ่นแรกนะครับแล้วก็ม.2 จบป.7 เข้าม.1 รุ่นสุดท้ายครับ รุ่นกับผมโฆษกผู้บรรยายก็จบที่นี่ครับม.3 ขุนหารวิทยาสรรค์พบปะกันหน่อย2มกราคมครับที่บ้านดาบเหลือครับขุนหารวิทยาสรรค์อำเภอขุนหารจังหวัดศรีสะเกษครับ
แต่ตอนนี้บนเวทีนี่ทางด้านของยอดบัวเงินนี่กำลังใช้ความพยายามอย่างที่สุดแล้วนะครับ ยอดบัวเงินครับเดินเข้าหาฟันศอกขวา บัวขาวดูครับ จากที่จะโดนขวางแล้วแทงมาเสียหลักเสียเหลี่ยมเยอะแยะนะครับทางด้านของมังกรขาวครับ กลับมาเป็นขวางเข้าคืนครับนี่แหละครับอยู่ที่การแก้เกมครับ
ยกสองได้ดูทำท่าแย่เหมือนกันครับมังกรขาว โอ้โหนี่ซ้ายทำงานเลยครับ
เด็ก
สาด
15-16นะพี่แก
สาดทั้งแข้งแล้วก็แทงเข่า หัวใจดีทรหด ใช้ได้ นะครับลำหักลำโค่น ต้องติดตามนะครับอนาคตของ มังกรขาวศิษย์แก้วประพล ชกกันมาเมื่อ6 ธันวาคมครับ ยอดบัวเงินกางเกงสีแดงเป็นฝ่ายชนะมา แต่วันนี้ 27 ธันวาคมครับส่งท้ายปีเก่า 2558 กับนาว26 คมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ครับ
ก็เรียกว่ายังไม่แขนข้ามปีนะครับ
ครับวันที่ 3 มกราคมสัญจรไปที่จังหวัดอุทัยธานีกับคนคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่กันครับคุณป๋อง ที่วัดคลองเคียนอีกวันหนึ่งมีวันที่ 2 ไม่พอวันที่ 3 ก็มีอีกครับ ถ่ายทอดที่นี่นะครับวัดคลองเคียนเป็นงานประจำปีดูฟรีชมฟรีครับ
ครับโดยคุณวิชัยและก็คุณศรีนวลปั้นงามนะครับไปดูเป็นต่อทอพลาน49เจอกับเอกชัยสจเล็กเมืองนนท์เพชรสิริปอสิริพงษ์เจอกับอีทีเพชรสมนึก เพชรใหม่เจอกับแลมพาดทอเทพสุทินนะครับใจสู้สจเปียกุไทยเจอกับสถานฟ้าสอบุญครองครับโคกมะขามลูกมะขามหวานเจอกับยอดมงคล ชันชัยมวยไทยยิมครับ
เต็มอัตราศึกเลยทีเดียวครับอย่าลืมนะครับ ปีใหม่ต้อนรับพศใหม่กันก็ไปที่วัดคลองเคียนมีมวยดีให้ชม2วันเลยครับวันที่2และวันที่3ครับตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์พอดี ช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วครับนี่คือคู่ที่2มุมแดงจาก101ครับอำเภอโพนทองยอดบัวเงินสอเสือเพชร แล้วเงินสายเลือดอีสานนะครับแต่ว่ามากำเนิดเกิดที่จังหวัดนนทบุรี คุมเกมแล้วรอเสียงระฆังครับมังกรขาว วันนี้เตรียมพร้อมซ้อมมาเยี่ยมและทำการบ้านมาดีเหลือเกิน ตราบใดที่ยังไม่ได้ยินเสียงระฆังเสียงระฆังมาแล้วครับจบแล้วครับ นี่ จบแล้วครับดูกรรมการโรจนวัฒน์สมศรี ดูใบให้คะแนนทั้ง3ท่านก่อน 100% นะ ที่กรรมการชูมือแล้วครับ ไปที่มุมน้ำเงินครับมังกรขาวศิษย์แก้วประพลเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป เรียกว่าถอนแค้นได้สำเร็จครับแค้นไม่ข้ามปีนะครับ